กระถางละ300
300ครับวานา
ผมจับกระถางได้ไหมพี่
ได้ครับ
แบบ half ครึ่งเลยเนาะ
ฮะ
แบบ half ครึ่งเลยเนาะ
ครับ
บอนนาญี่ปุ่น
วานา Yellow Splash วานาญี่ปุ่น
มันจะออกทรงเหลืองๆหน่อยนะพี่เนาะ300ทุกกระถางมรดกโลกเนี่ยนี่ของพี่เปิดราคาไงผมจับได้นะพี่
1,200ครับ
1,200มีดอกแล้วด้วยเนาะ ผมมีให้เลือกอันนี้ทุกกระถางเท่ากันหมดเลยเหรอพี่ใช่ไหมครับ 1,200เป็นพันอะไรเป็นไออะโกนิมาหรือพี่หรือเป็นอะไร
เป็นดาเซน่าครับวาสนา
ดาเซียนเนี่ยผมไม่รู้จักเลยพี่นะ
ครับเป็นตระกูลไม้ที่เลี้ยงแดดได้ครับ
ครับ
ดาเซน่า
วาสนาดาราลายเนี่ยพี่
ใช่ครับ
อันนี้พี่เปิดราคาไงครับเนี่ย
3,500ครับ
3,500มี2ต้นเนาะ
ใช่ครับมีแค่2ต้นเอง
ลายมันออกสีแบบเหมือนดวงเบลอๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นไม้แปลก
Pink Princess เหรอพี่ แบบ marble นี้เหรอพี่
เป็น White Knight Marble
ไว้ไหน
White Knight อ๋อครับผมจับกระถางได้นะพี่ อันนี้พี่เปิดราคาไงอ่ะ
35,000ครับ
35,000 บาท อ๋อ marble ก็คือกระจายด่างเต็มหมดเลยเนาะ อ๋อแต่ใบอ่อนมันจะสีชมพูเหรอพี่
แล้วก็จะเลยเข้าลาย
อ๋อครับแล้วค่อยๆไปนะพี่5 ใบ อันนี้เกือบจะเลี้ยงยากเหมือนกันนะขาวขนาดนี้ครับพี่
ใช่ฮะช้างขาว
มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนดูแลอยู่
ถึงจะเผือกทั้งใบก็ไม่ร่วงไม่เหมือนตัวอื่นเขา
ไม่เหมือนใช่ไหมพี่
ใช่ใบเขาหนา
ครับบอลหูช้างด่างขาวใช่ไหมพี่
อะไรมันน้อย
สี่ก้านเนาะโอ้ด่างทุกใบเหมือนกัน อันนี้พี่เปิดราคาไงครับเนี่ย
18,000
18,000ก็ไม่แรงเท่าสมัยก่อนนะพี่เนาะ อันนี้ราคายังไงพี่
5,500ครับ
5,500กี่ก้านวะ1 2 3 4 4ก้าน บอลหูช้างด่างเหลือง
ถ้าด่างจัดมันจะได้แบบนี้
ครับเนี่ยแต่นี่คือใบนี้มันชมพูแบบ
ใช่ครับ
โคตรชมพูนะแต่ผมว่าใบนี้เหมือนเริ่มจะกลายหรือเปล่าไม่รู้นะเริ่มผิดมาแล้วนะ
ไม่อะคือถ้ากายมันจะกลายเป็นขาว
ขาวเลยใช่ไหมพี่ ขาวแล้วขาวแบบ
ขาวแล้วใบเล็กๆอันนั้นตัวนั้นกาย
โอ้ทรงสวยนะ อันนี้พี่เปิดราคาไงครับเนี่ย
อันนี้12,000ครับ
12,000อินโดด้วยเหรอพี่ใช่ไหม
ครับ
ผู้ฉลุอินโด นี่เปิดราคาไงผมจับได้ไหมพี่
800ครับ
800 บาทโอ้ราคาก็ไม่แรงเนาะ
ก็ไอ้พี่ดอก
มันก็เกือบแบบฉลุถึงแกนแล้วเหมือนกันเนาะ สวยเหมือนกันนะพี่
ครับ
อ๋อมีหลายใบ800สวยอยู่นะสตรอเบอรี่800 บาทอ๋อแปลว่าเวิร์กนี้นี่คือ800เกือบหมดเลยว่ะพี่ หลายตัวหลายตัว
ก็ ไม่หมดแล้วครับก็ไล่เรียกกัน
ไล่เรียกกันแต่มีให้เลือกหลายตัวอยู่ ร้านอยู่ตรงไหนที่ไอจตุจักรโครงการ4เหรอ จตุจักรโครงการ4